เจชิโนบุเสาหลักแมลงเพียงหนึ่งเดียวและก็เป็นเพียงคนเดียวเท่านั้นในการ์ตูนเรื่องนี้ครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับคลิปวันนี้ครับผมเสาหลักนะครับเรามาถึงคิวของเสาหลักชิโนบุนะครับคือคลิปแรกเนี่ยทำเสาหลักเพลิงไปเนอะนะครับเรนโงคุเคียวจูโร่นะครับอันนี้ก็จะเป็นคนที่2นะในซีรีส์ของเสาหลักครับชิโนบุครับเป็นเสาหลักคนแรกๆที่โผล่มาในการ์ตูนเรื่องนี้เหมือนกันครับแต่เรื่องการต่อสู้ไม่ได้ถึงกับโชว์ของหรือว่าโชว์ความโหดสัตว์รัสเซียอะไรให้เราได้เห็นสักเท่าไหร่ครับชิโนบุหรือว่าชื่อเต็มๆก็คือโคโจชิโนบุเขาเป็นเสาหลักแมลงนะครับตอนที่เจเขาปรากฏตัวขึ้นมาในเนื้อเรื่องในไทม์ไลน์หลักในยุคปัจจุบันนะครับคือตอนนั้นเนี่ยเจเขาก็อายุ 18 นะถือว่าอายุน้อยนะครับคือต้องบอกว่าพวกเสาหลักในยุคปัจจุบันเนี่ยแต่ละคนอายุไม่ได้เยอะอะไรเลยนะอายุน้อยๆด้วยกันทั้งนั้นนะแต่ว่าขึ้นมาเป็นเสาหลักได้เนี่ยคือเจ๋งมากครับเบื้องหน้าเธอเนี่ยจะดูเหมือนเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างอ่อนโยนนะครับพูดจาจะมีรอยยิ้มเปื้อนใบหน้าตลอดยิ้มแย้มแจ่มใสอะไรอยู่ตลอดนะครับแต่คราวนี้ด้วยความที่เธอเองมีปมในอดีตเกี่ยวกับครอบครัวโดนอสูรฆ่าเนอะเธอจึงมักจะเป็นคนที่โมโหอารมณ์ร้ายอยู่ตลอดเวลาแต่เธอพยายามที่จะเก็บซ่อนอารมณ์เหล่านั้นไว้ครับทำให้ถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะมีใบหน้าที่แบบพูดจายิ้มแย้มแจ่มใสแต่ทุกครั้งที่เวลาเธอพูดเนี่ยเธอจะเป็นคนพูดตรงๆขวานผ่าซาดพูดจาแบบเชื่อเฉือนมากนะพูดไปแต่ละทีนี่คือแทงใจดำนะครับคนที่ภูมิต้านทานวาจาน้อยนี่ถึงขั้นร้องไห้ได้เลยนะพูดจาได้เชื่อเฉือนมากครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครพยายามที่จะผูกมิตรกับเธอหรือพูดกับเธอดีๆเนี่ยเธอก็จะรับฟังด้วยเหมือนกันนะไม่ใช่แบบงี่เง่าแล้วจะคอยด่าคนอื่นเขาอย่างเดียวนะเธอมักจะเป็นคู่กัดกับกิยูครับต่อคนนี้เนี่ยพอเจอกันก็จะมีการปะทะวาจาปะทะคารมอะไรกันอยู่เรื่อยๆครับเธอนั้นเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมเปิดใจให้ใครง่ายๆครับตอนแรกเองก็ไม่ค่อยจะได้ชอบอะไรทันจิโร่สักเท่าไหร่นะแต่พอทันจิโร่เนี่ยคือมาพูดจาดีๆด้วยนะครับบ่อยเข้าบ่อยเข้าชิโนบุเองเนี่ยก็ยอมที่จะเปิดใจให้ครับนอกจากชิโนบุจะเป็นเสาหลักแมลงครับเธอเนี่ยยังมีความสามารถด้านการรักษาครับมีความรู้เรื่องยาอะไรพวกนั้นครับเธอเนี่ยมีตำแหน่งเป็นหัวหน้าคฤหาสน์ผีเสื้อด้วยครับซึ่งคฤหาสน์ผีเสื้อเนี่ยก็จะเป็นสถานที่พยาบาลนั่นแหละนะครับถ้าเกิดว่าหน่วยพิฆาตอสูรคนไหนไปสู้กับอสูรแล้วแบบบาดเจ็บอะไรมานะก็จะมาทำการพักฟื้นที่คฤหาสน์ผีเสื้อนะครับชิโนบุเนี่ยเขาก็จะเป็นผู้หญิงที่แบบเอวบางร่างน้อยแล้วก็หน้าตาน่ารักมากคนนึงนะทำให้เธอเนี่ยได้รับคะแนนแล้วก็เรตติ้งดีมากๆนะครับจากเหล่าแฟนคลับดาบพิฆาตอสูรทั่วโลกครับข้อมูลทั่วไปของโคโจชิโนบุเนี่ยเธออายุ 18 ครับสูง 151 เซนติเมตรครับน้ำหนัก 37 กิโลครับผมซึ่งเบามากแล้วก็ตัวเล็กกระเปียกระดับหนึ่งเลยนะน้ำหนัก 37 กิโลนี่คือไซส์ประมาณเด็กป .6 ประมาณเด็กม .1 เท่านั้นเองนะครับตัวแค่นี้ไม่ต้องผลักให้เปลืองแรงครับเดินเฉี่ยวเบาๆก็ล้มแล้วครับ คือตัวเล็กมากครับไซส์โลลิดีๆนี่เองนะครับเกิดวันที่ 24 กุมภาพันธ์ครับเธอเนี่ยมีพี่น้องด้วยนะครับมีพี่สาวแท้ๆเนี่ยก็คือโคโจคานาเอะครับแล้วก็น้องสาวที่เป็นน้องสาวบุญธรรมครับมีชื่อว่าซูยูริคานาโอะนะครับแรกๆเดิมทีเลยในวัยเด็กของเธอนั้นเนี่ยครับชิโนบุก็เป็นเหมือนกับคนทั่วไปนะครับที่มีชีวิตเป็นครอบครัวปกติทั่วไปครับมีพ่อแม่ลูกจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับครอบครัวของชิโนบุเนี่ยโดนอสูรฆ่าตายครับก็ตายเรียบครับทั้งพ่อทั้งแม่นะแต่โชคยังดีครับที่ทั้งชิโนบุรวมถึงคานาเอะพี่สาวของเธอเนี่ยยังไม่ได้โดนอสูรแดกนะเพราะว่ามีเกียวเมมาช่วยพวกเธอให้รอดพ้นจากเนื้อมือของอสูรร้ายครับไม่งั้นก็โดนแดกเลยนะ ด้วยความเจ็บปวดในครั้งนั้นนะครับที่พ่อแม่เนอะโดนอสูรแดกอะไรกันไปครับสองสาวพี่น้องก็เลยได้เข้าร่วมองค์กรล่าอสูรครับเพื่อที่ทำการปราบอสูรนั่นเองครับกวาดล้างอสูรให้หมดนะครับจะได้ไม่มีใครเนี่ยมารับเคราะห์เหมือนกับพวกเจ๊เขานะหลังจากที่ได้เข้าร่วมองค์กรล่าอสูรแล้วคานาเอะที่เป็นพี่สาวของชิโนบุเนี่ยคือสองคนเนี้ยอายุเขาห่างกัน3ปีนะครับคานาเอะก็ถือว่าเจ๋งฝีมือดีมากนะครับคานาเอะเนี่ยได้กลายเป็นเสาหลักบุปผาครับเป็นทั้งเสาหลักบุปผาแล้วก็เป็นทั้งเจ้าบ้านคฤหาสน์ผีเสื้อครับเวลาผ่านไปในตอนที่ชิโนบุอายุ 14 ส่วนตอนนั้นคานาเอะอายุ 17 นะครับคานาเอะได้มีการต่อสู้แล้วก็ปะทะกับอสูรข้างขึ้นลำดับที่2ครับซึ่งแน่นอนครับว่าอสูรข้างขึ้นคือมันเก่งมากครับเสาหลักเพียงคนเดียวเนี่ยไม่สามารถรับมือได้อยู่แล้วครับคานาเอะก็พลาดท่าแล้วก็โดนอสูรข้างขึ้นที่2เนี่ยฆ่าตายกันไปตามระเบียบครับแต่โชคดีนะคือคานาเอะโดนฆ่าตายแต่ยังไม่ทันโดนอสูรกินนะครับเพราะว่ามันเช้าซะก่อนนะไออสูรข้างขึ้นที่2เนี่ยมันก็เลยแบบต้องเพ่นหนีต้องชิ่งหนีอะไรกันไปนะ ตอนที่คานาเอะตายอายุ 17 ตอนนั้นชิโนบุอายุ 14 เองครับหลังจากนั้นเนี่ยชิโนบุก็ได้ขึ้นเป็นเจ้าบ้านคฤหาสน์ผีเสื้อแทนคานาเอะครับชิโนบุก็ดูแลเหล่าสาวๆทุกคนที่อยู่ในคฤหาสน์ผีเสื้อเนี่ยเหมือนกับน้องสาวของตัวเองเลยนะครับรักทุกคนเนี่ยเท่าเทียมกันเลยครับและเธอก็มักจะแสดงสีหน้าที่แบบยิ้มแย้มตลอดเวลานะครับให้คนในคฤหาสน์ผีเสื้อเนี่ยเห็นว่าเธอแบบเป็นคนอารมณ์ดีนะเหมือนกับว่าคงอยากจะปกปิดความเศร้าอะไรประมาณนั้นนะแต่จริงๆแล้วคือหน้ายิ้มก็จริงนะแต่คือเจ๊ชิโนบุเขาอารมณ์จะประมาณว่าอยู่ในอารมณ์โกรธเนี่ยตลอดเวลาเลยครับและในภายหลังครับชิโนบุเนี่ยเขาก็ได้ขึ้นเป็นเสาหลักคนต่อมานั่นเองครับแต่ว่าชิโนบุเนี่ยเขาจะเป็นเสาหลักแมลงนะครับใช้ปราณแมลงครับซึ่งจะต่างจากพี่สาวของเธอก็คือคานาเอะนะครับคานาเอะเนี่ยใช้ปราณบุปผานะที่เป็นอย่างนี้นั่นก็เป็นเพราะว่าชิโนบุนะครับอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับสรีระของชิโนบุคือแบบตัวเล็กกระเปียกมากอะสูงแค่151เซนนะน้ำหนัก37กิโลคือมันไซส์โลลิดีๆนี่เองนะครับพละกำลังของชิโนบุเนี่ยไม่เพียงพอที่จะตัดคออสูรนะในการล่าอสูรในการฆ่าอสูรเนี่ยต้องตัดคออสูรครับแต่คือด้วยความเอวบางร่างน้อยนะครับมันไม่สามารถทำอย่างนั้นได้จริงครับเมื่อปราณบุปผาไม่เหมาะสมกับเธอเนี่ยเธอจึงได้คิดค้นปราณแมลงขึ้นมาเองครับแล้วก็ใช้ปราณแมลงนี่แหละในการต่อสู้ครับซึ่งก็จะเป็นสไตล์การต่อสู้ที่เหมาะสมกับตัวชิโนบุเขาเองนะ ปราณแมลงเนี่ยมันแตกแยกย่อยมาแบบหลายซับหลายซ้อนเหมือนกันนะคือปราณเริ่มต้นเนี่ยก็คือปราณตะวันนะครับแตกสายมาจะเป็นปราณวาลีครับแตกสายลงมาจากปราณวาลีเนี่ยเป็นปราณบุปผาครับแล้วก็แตกสายมาจากปราณบุปผาเนี่ยก็คือปราณแมลงนั่นเองนะครับสไตล์การต่อสู้ของปราณแมลงเนี่ยกระบวนท่าจะเน้นไปที่การแทงศัตรูนะครับไม่ใช่การฟันศัตรูนะเพราะว่าเจชิโนบุเขาเนี่ยไม่มีแรงจะฟันอสูรอะไรอยู่แล้วนะต้องใช้การแทงเอานะครับแต่คือแทงอสูรไปอสูรก็ไม่ตายอยู่ดีนะเธอที่มีความรู้แล้วก็มีความเชี่ยวชาญด้านยาเนี่ยเธอสกัดพิษจากดอกฟูจินะครับซึ่งมันเป็นพิษที่ส่งผลร้ายแรงแล้วก็เป็นพิษที่สามารถฆ่าอสูรได้ครับเธอใช้พิษจากดอกฟูจินะครับมาสกัดแล้วก็เป็นอาวุธในการเอาพิษพวกนั้นเนี่ยมาปราบอสูรนั่นเองครับจุดเด่นของปราณแมลงเนี่ยคือจะเป็นกระบวนท่าที่เน้นความรวดเร็วนั้นในบรรดาเสาหลักนะครับโดมะอสูรข้างขึ้นที่2เนี่ยยังยอมรับเลยนะครับว่าชิโนบุเนี่ยเป็นคนที่เร็วที่สุดเท่าที่โดมะเนี่ยเคยต่อสู้ด้วยเลยนะครับแล้วถ้าว่ากันตามตรงโดมะยังยอมรับเลยครับว่าถ้าชิโนบุแข็งแรงพอที่จะฟันคอโดมะได้ครับด้วยความเร็วที่ชิโนบุมีชิโนบุเนี่ยสามารถเอาชนะโดมะได้เลยนะต้องบอกเลยครับว่าปราณแมลงของชิโนบุเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะความเร็วนี่คือแบบเร็วแรงสูงมากนะเกือบที่จะเอาชนะระดับอสูรข้างขึ้นได้แบบตัวต่อตัวนะครับในวงเล็บถ้าเกิดเธอตัดคออสูรได้นะ และเพื่อที่จะให้ปราณแมลงของชิโนบุนะครับมีการต่อสู้ที่มีประสิทธิภาพอาวุธก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับอาวุธเนี่ยจะเป็นดาบประเภทแบบฟันอะไรไม่ได้แล้วนะครับดาบของชิโนบุนั้นต้องเป็นดาบที่เหมาะสมกับการแทงครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นดาบของชิโนบุเนี่ยจะมีรูปร่างแปลกประหลาดนะดาบเนี่ยคือจะเรียวครับส่วนปลายดาบเนี่ยมีลักษณะแบบคล้ายๆ แบบปลายฉมวกนะครับคนที่ตีและทำให้เนี่ยก็คือเทนจินครับก็เป็นหัวหน้าหมู่บ้านของเหล่าช่างตีดาบอีกทีนึงครับแล้วลองสังเกตโกลงดาบของชิโนบุนะครับเห็นไหมตรงโกลงดาบเนี่ยมันจะมีลักษณะแบบคล้ายๆ ดอกไม้นะฟุ้งฟิ้งมากเลยนะอาจจะสื่อได้ว่าปราณแมลงของชิโนบุเนี่ยคือแตกสายมาจากปราณบุปผาอะไรอย่างนั้นหรือเปล่านะในช่วงเวลาปัจจุบันที่ชิโนบุเนี่ยมีบทบาทครั้งแรกๆเลยคือตอนนั้นเนี่ยชิโนบุได้รับคำสั่งจากท่านคางายะครับท่านคางายะสั่งให้ชิโนบุแล้วก็กิยูเนี่ยครับมาสถานที่แห่งหนึ่งครับเพราะว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยส่งหน่วยพิฆาตอสูรมาหลายต่อหลายคนแล้วนะครับไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรเลยแสดงว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยน่าจะมี12จันทราอสูรเนี่ยอยู่แน่เลยครับและคือคางายะนี่นะ ส่งคนมาถูกคู่ส่งกิยูกับชิโนบุมานะคือมันมาทำภารกิจด้วยกันก็จริงอยู่แล้วแต่คือมันมาแล้วมันก็แบบมานั่งทะเลาะกันเองมาพูดจิกกัดอะไรกันเองเนี่ยนะชิโนบุพาคานาโอะที่เป็นผู้สืบทอดเสาหลักของเธอนะมาด้วยครับรวมถึงกิยูเองก็มายังสถานที่เกิดเหตุด้วยนะครับพอมาชิโนบุก็โชว์ของนะครับปราบอสูรอะไรกันไปครับและมันก็มีคำสั่งนะครับให้พาทันจิโร่กับเนซุโกะที่เป็นอสูรไปที่ศูนย์บัญชาการของหน่วยพิฆาตอสูรครับแต่ก็มีปัญหานะครับตอนแรกกิยูเนี่ยจะปกป้องเนซุโกะทำให้ชิโนบุกับกิยูเนี่ยมีการแบบปะทะกันเล็กน้อยจนถึงปานกลางนะแต่สุดท้ายเรื่องก็จบกันด้วยดีนะเพราะมีคำสั่งของคางายะมาครับว่าให้จับ2คนนี้เนี่ยไปเป็นไปที่ศูนย์บัญชาการก่อนนะหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นครับชิโนบุเนี่ยได้มีการร่วมมือกับคุณทามโยะ นะครับในการค้นคว้าพิษที่จะสามารถฆ่าอสูรข้างขึ้นได้นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นมุกตลกตลกนิดนึงครับเพราะว่าชิโนบุคือแบบมันโกรธเกลียดอสูรมากๆนะครับถึงแม้ว่าจะมาทำงานกับคุณทามโยะเนี่ยแต่คือชิโนบุเนี่ยจะแผ่รังสีอำมหิตอะไรตลอดเวลานะแต่คือคุณทามโยะเนี่ยเขาเป็นแบบอสูรใจดีเขาไม่ได้ถือสาอะไรชิโนบุอยู่แล้วแต่ชิโนบุนี่คือแบบเอาเรื่องมากนะจะฆ่าจะแกงเขาให้ได้นะแต่สุดท้ายก็คือทำงานด้วยกันได้นะครับแล้วก็คิดค้นได้สำเร็จนะครับว่าจะใช้พิษแบบไหนใช้ปริมาณเท่าไหร่ครับที่จะสามารถโค่นอสูรข้างขึ้นได้ครับก็แน่นอนครับว่าอสูรข้างขึ้นที่ชิโนบุเนี่ยอยากจะโค่นมากที่สุดนะครับต้องเป็นอสูรข้างขึ้นที่2อยู่แล้วนะครับเพราะว่าอสูรข้างขึ้นที่2เนี่ยเคยฆ่าพี่สาวของชิโนบุเนะมีการเตรียมการไว้นะครับว่าจะจัดการรับมือกับอสูรข้างขึ้นที่2ยังไงครับถ้าเกิดต้องมีการปะทะแล้วก็ต่อสู้กันจริงๆครับชิโนบุเนี่ยได้มีการวางแผนกับคานาโอะนะครับว่าถ้าจะต้องต่อสู้กับอสูรข้างขึ้นที่2เนี่ยครับเงื่อนไขแรกเลยคือชิโนบุเนี่ยจะต้องโดนอสูรข้างขึ้นที่2กินครับชิโนบุเนี่ยพอมีข้อมูลอยู่แล้วครับว่าโดมะเนี่ยจะเป็นอสูรจอมตะกละที่ชอบกินผู้หญิงยึดติดกับการกินผู้หญิงอย่างมากครับถ้าโดมะได้เจอกับชิโนบุครับชิโนบุที่เป็นเสาหลักนะครับความสามารถทางร่างกายสูงคุณค่าทางอาหารนี่คือต้องสูงแน่ๆครับเพราะฉะนั้นโดมะเนี่ยต้องกินชิโนบุอยู่แล้วครับและตอนนี้ร่างกายของชิโนบุเนี่ยตั้งแต่หัวจดเท้านะครับทั้งเลือดยันเครื่องในยันปลายเล็บเนี่ยมีพิษของดอกฟูจิที่มีความเข้มข้นสูงเนี่ยไหลเวียนอยู่ทั่วร่างกายเลยครับชิโนบุใช้ร่างกายดูดซึมพิษจากดอกฟูจิเนี่ยมาประมาณปีหนึ่งแล้วครับแต่เนี่ยคือมันยังเป็นการทดลองนะครับถึงแม้ว่าในร่างกายจะมีพิษปริมาณสูงมากๆก็จริงอยู่ครับแต่คือมันยังไม่ชัวร์ 100% นะครับว่าการทำแบบนี้เนี่ยจะสามารถฆ่าอสูรข้างขึ้นได้จริงๆหรือเปล่าจึงได้มีการวางแผนครับว่าถ้าโดมะได้กินชิโนบุเข้าไปครับด้วยพิษปริมาณมากและมีความเข้มข้นขนาดนี้ครับต่อให้ไม่สามารถโค่นอสูรข้างขึ้นที่2ได้เนี่ยแต่มันจะลดทอนกำลังแล้วก็ทำให้อสูรข้างขึ้นเนี่ยคืออ่อนแอลงอย่างมากแน่นอนครับถ้าสุดท้ายแล้วโดมะยังไม่ตายจริงๆก็จะเป็นโอกาสให้กับคานาโอะอยู่ดีนะครับที่อาศัยช่วงเวลาที่โดมะอ่อนแอเนี่ยคานาโอะจะสามารถตัดคอโดมะได้ครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นแผนที่ชิโนบุกับคานาโอะนี่คือวางแผนไว้ครับด้วยการต้องสละชีพนะครับสละร่างกายของชิโนบุกันเลยทีเดียวนะและแล้วชิโนบุก็ได้มาต่อสู้กับโดมะจริงๆครับก็เป็นช่วงท้ายๆของการ์ตูนเรื่องนี้เลยนะครับต่อสู้ในปราสาทไร้ขอบเขตนะครับชิโนบุเนี่ยพอเห็นโดมะก็คือรู้ทันทีเลยครับว่าเป็นอสูรข้างขึ้นที่2แน่นอนครับเพราะว่ารูปร่างหน้าตานี่ครับมันตรงกับที่คานาเอะพี่สาวของชิโนบุเนี่ยเคยบอกเอาไว้ก่อนตายนะครับพอเจอกันก็แบบต่อสู้กันชงเชงชงเชงเลยนะจริงๆแล้วชิโนบุเนี่ยก็ต่อสู้ได้ดีระดับหนึ่งเลยครับความเร็วของชิโนบุเนี่ยทำให้โดมะยอมรับครับว่าเป็นเสาหลักที่เร็วที่สุดเท่าที่โดมะเคยเจอมานะครับแล้วความเร็วระดับนี้นะถ้าชิโนบุแข็งแรงพอที่จะตัดคออสูรได้ครับชิโนบุเนี่ยสามารถเอาชนะโดมะได้เลยครับแต่สุดท้ายแล้วครับด้วยความเป็นอสูรข้างขึ้นนะครับยังไงมันก็เก่งแล้วก็แข็งแกร่งกว่าเสาหลักมากๆอยู่แล้วนะครับทำให้ชิโนบุเนี่ยก็พลาดท่าครับพ่ายแพ้ให้กับโดมะแล้วก็โดมะนี่คือแดกนะผม คือการแดกของโดมะคือมันไม่ใช่แบบแทะเนื้อแบบซอมบี้อะไรเงี้ยนะคือมันเหมือนกับว่าเอาร่างกายของผู้หญิงนะครับซึมซับแล้วก็ดูดกลืนหายเข้าไปในตัวอะไรอย่างนั้นเลยนะพอโดมะดูดกลืนกินชิโนบุเข้าไปทั้งตัวเนี่ยคือมันก็เข้าตามแผนที่ชิโนบุเคยคิดไว้นั่นแหละครับคานาโอะก็มาต่อสู้กับโดมะต่อนะครับตอนนั้นก็มีทั้งคานาโอะแล้วก็อิโนสุเกะนะมาต่อสู้กับโดมะนะครับพอต่อสู้กันไปสักพักหนึ่งครับพิษของชิโนบุเนี่ยเริ่มที่จะออกฤทธิ์แล้วครับโดมะเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่แบบเริ่มอ่อนแอและเริ่มจนตรอกนะครับผมคานาโอะและอิโนสุเกะครับก็ร่วมกันแล้วก็สามารถที่จะตัดคอโดมะได้ครับก็สามารถที่จะปราบอสูรข้างขึ้นที่2ได้สักทีนะครับเรียกว่าเป็นการรวมพลังของ3พี่น้องกันนะ โดมะตัวเดียวนะแม่งต่อสู้กันมา3คนเลยเดียวนะตั้งแต่เสาหลักบุปผาคนแรกนะคานาเอะนะครับต่อมาก็มาต่อสู้กับชิโนบุเสาหลักแมลงนะผู้สืบทอดของชิโนบุก็คือน้องสาวบุญธรรมคนเล็กนะครับคานาโอะนะอันนี้ก็ใช้ปราณบุปผาเหมือนกันนะร่วมมือกับอิโนสุเกะนะโหอสูรข้างขึ้นตัวเดียวมันใช้นักล่าอสูรเปลืองมากกว่าจะปราบได้นะในตอนที่โดมะตายครับมันเหมือนกับมีฉากอีกภพหนึ่งอีกมิติหนึ่งครับที่โดมะกับชิโนบุเนี่ยได้มาเจอกันแล้วก็พูดคุยกันนะครับชิโนบุเนี่ยก็คือสบายใจแล้วครับว่าสามารถฆ่าโดมะได้ปราบโดมะได้ชิโนบุเนี่ยจะได้ไปสู่สุคติสบายใจสักทีนะ ก็เป็นการจบประวัติจบเรื่องราวของชิโนบุในการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูรเพียงเท่านี้นะครับมาดูทางด้านวิชาปราณกระบวนท่าของชิโนบุกันหน่อยครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าใช้ปราณแมลงนะครับแล้วก็น่าจะเป็นเพียงคนเดียวในเรื่องนี้ด้วยนะที่ใช้ปราณแมลงนะครับในอดีตก็ไม่น่าจะมีใครใช้ปราณแมลงแบบกับชิโนบุนะ เพราะมีการเปิดเผยมาเพียงแค่คนเดียวนะครับว่าเจ๊คนนี้เนี่ยเอวบางร่างน้อยนะครับตัดคออสูรไม่ได้นะก็เลยต้องใช้ปราณแมลงนะครับที่เป็นกระบวนท่าเน้นการแทงเนอะกระบวนท่าที่ชิโนบุเคยใช้ครับก็จะมีท่าปราณแมลงระบำผีเสื้อหยอกเย้าครับเป็นท่าที่ปราบอสูรแก๊งแมงมุมใหม่แก๊งของลุยนะครับท่าดวงตาแมลงปอหกเหลี่ยมครับเป็นท่าที่เคยใช้โจมตีใส่โดมะครับท่าปราณแมลงระบำตะขาบร้อยเท้าย่างก้าวท่านี้เนี่ยจะเป็นการก้าวเท้าที่แบบรุนแรงมากนะการเหยียบเท้าลงพื้นนี่คือรุนแรงมากรุนแรงจนสะพานหักสะพานพังเลยครับแล้วก็ท่าสุดท้ายครับปราณแมลงระบำเหล็กในผึ้งโบกสะบัดครับท่านี้เนี่ยชิโนบุเอาดาบนี่คือแทงเข้าไปที่ตาโดมะโคตรโหดนะ <laughs> เหมือนกับเหล็กในผึ้งกันเลยทีเดียวนะก็มีทั้งหมด4กระบวนท่านะครับที่ชิโนบุเนี่ยเคยใช้ให้เราเห็นนะกระบวนท่าถือว่าน้อยมากนะน้อยมากครับแต่มันก็เหมาะสมกับความเป็นปลาแมลงแหละเพราะว่าต่อให้กระบวนท่าเยอะกว่านี้มันก็ไม่ค่อยจะมีประโยชน์สักเท่าไหร่หรอกถูกไหมนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องใช้พิษในการปราบอสูรในการฆ่าอสูรอยู่ดีนะ ต่อให้มีกระบวนท่าเยอะนู่นนี่นั่นไปนะครับมันก็ตัดคออสูรไม่ได้อยู่ดีอ่ะต้องใช้พิษอยู่ดีอ่ะคือเหล่านักดาบที่เขาคิดค้นปราณขึ้นมาเองหรือว่าคิดค้นกระบวนท่าใหม่ต่อยอดจากกระบวนท่าเดิมขึ้นมาได้อะไรเงี้ยจริงๆแล้วอ่ะถือว่าเป็นนักดาบอัจฉริยะได้เลยนะแต่สำหรับชิโนบุอ่ะผมไม่อยากจะอวยว่าเป็นนักดาบอัจฉริยะอะไรถึงขั้นนั้นไงนะเพราะว่าปราณแมลงที่เจ๊เขาใช้เป็นเพียงคนเดียวในการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นปราณที่แบบร้ายกาจอะไรมากไงไม่ใช่ว่ากระบวนท่าแบบจะเผด็จศึกศัตรูอะไรได้ขนาดนั้นนะครับสุดท้ายมันก็ต้องจบลงที่การใช้พิษอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นครับสำหรับเจชิโนบุเนี่ยผมจะขอยังไม่อวยนะครับว่าเป็นนักดาบอัจฉริยะอะไรอย่างนั้นนะ แต่ว่าคนอื่นๆเนี่ยที่คิดค้นกระบวนท่าใหม่แล้วแบบเป็นกระบวนท่าที่ร้ายกาจคิดค้นปลาอะไรขึ้นมาเองในการ์ตูนเรื่องนี้ก็มีกันหลายคนอยู่เหมือนกันครับก็เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยทำให้แล้วกันนะครับแล้วก็จบกันไปนะครับผมสำหรับเรื่องราวของเสาหลักแมลงเพียงหนึ่งเดียวนะครับในประวัติศาสตร์ชาตินักล่าอสูรนะครับผมหวังว่าจะรับชมคลิปนี้กันอย่างสนุกสนานนะครับดูเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับก็ยังเหลืออีกหลายตัวละครนะเหลืออีกเป็นเข่งนะผมเสาหลักนะ <laughs> แล้วก็ยังมีปาร์ตี้ของทันจิโร่นะจริงๆแล้วดาบพิฆาตอสูรก็ยังมีอีกหลายหัวข้อให้ทำเยอะนะใครที่เป็นแฟนดาบพิฆาตอสูรนะครับก็รอดูคลิปต่อๆไปได้เลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับครับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมสำหรับคลิปนี้คงต้องจากกันไปก่อนละครับบ๊ายบาย